คืออยู่ในเหนือเนตรเรคคอร์ดเหมือนกันนะครับ อยู่ใน อันเหนือเนตร เรคคอร์ดก็คือเหนือเนตรนุ่นนะครับ แต่ ไม่แปลกที่จะมีแนทเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าเหนือเนตร ก็จะมีทั้ง นุ่นนุ แล้วก็แนทด้วยนะครับซึ่งมันไม่แปลกนะ <laughs> ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะคะไม่ต้องหมุนเสานะชัดนะ บางทีบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้แต่คือบางทีแบบว่านุซะจนเกินไป แต่ไม่ใช่ว่า แล้วก็ไม่ต้องไปว่านุว่าทำไมให้ผู้หญิงออก รับนู่นนี่นั่นไม่หนูไม่เคยให้นุ่นรับรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย ไม่เคยเลยไม่เคยมาบอกไม่เคยอะไรจนนุ่นเห็นเองบางทีคนก็ส่งมาถ้ามันเหนือ มันเยอะเกินไปแล้วบางทีนุ่นเข้าไปเองแล้วก็เห็นเองอะไรแบบนี้นะคะ คือนุ่นจะบอกเลยแบบว่า เอ้ยหนูเนี่ยคือจะบอกเลยว่าไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ยคือหนูอะนะ หนูไม่เคยให้นุ่นแบบ มาพูด เลยไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปว่าหนูถ้าอยากจะ <laughs> ฟาดฟันกับใครสักคนกับนุ่นก็ได้ครับยินดี ผมเจอมาเยอะแล้วฮะพี่ฮะ
ช่วงนี้นะครับเราจะไปเจอนะครับ
ว่าบางทีแบบ ชอบ ซะจนแบบไปแบบว่า ไปว่า <laughs> ทำไมกลายเป็นว่า คนเป็นแฟนนุ่นต้องมาโดนว่าอย่างเงี้ยนะ คนเป็นแฟนนุ่นต้องโดนว่าเพราะว่าไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบ นุ แต่ชอบนุ่นอย่างเงี้ยเหรอ นุ่นเข้าใจนะในบริบทที่แบบว่าบางคนแบบว่า ชอบนุไม่ชอบนุ่นชอบนุ่นไม่ชอบนุอย่างเงี้ยคือมันมีอยู่แล้วแต่คือบางทีบางครั้งเราต้อง เขาเรียกอะไรอะเราต้องมีขอบเขตของกันและกันเนาะ คือเราพอจะเข้าใจได้อะสำหรับเรื่องพวกนี้นะเราพอจะเข้าใจได้แต่ว่าบางทีแบบว่าเราแนทกับหนูเขาเป็นพี่น้องกันนะ <laughs> พูดถึงอะ เขาไม่ใช่คนละพ่อคนละแม่นะเขาพ่อแม่เดียวกันนะจริงๆ